บทนำ Thailand Defencetech สวัสดีผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ Thailand Defencetech ช่องที่นำเสนอข้อมูลด้านยุทโธปกรณ์การทหารและเทคโนโลยีป้องกันประเทศจากทั่วโลกและเจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับกองทัพไทยวันนี้เราจะพาทุกท่านมาวิเคราะห์ประเด็นร้อนที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในวงการความมั่นคงของไทยนั่นคือโครงการจัดหาจรวดหลายลำกล้องหรือ Multiple Launch Rocket System MLRS จำนวน1กองพันเต็มเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กองทัพบกไทย คำถามที่สำคัญคือรุ่นใดกันแน่ที่จะถูกเลือกเข้าประจำการ ความสำคัญของจรวดหลายลำกล้อง MLRS ถือเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในศตวรรษที่ 21 เพราะสามารถยิงจรวดได้จำนวนมากในเวลาอันสั้นครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายขนาดใหญ่ทำลายกำลังพลศูนย์บัญชาการรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานของศัตรูได้อย่างรุนแรง ความแตกต่างที่โดดเด่นของ MLRS เมื่อเทียบกับปืนใหญ่หรือจรวดนำวิถีคือพลังทำลายแบบพื้นที่ Area Denial Area Saturation ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียเปรียบอย่างมหาศาลในการรบภาคพื้นดิน สถานะปัจจุบันของกองทัพบกไทย ปัจจุบันกองทัพบกไทยมีระบบจรวดหลายลำกล้องอยู่แล้วเช่น D-11A ประการที่พัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สทป.ร่วมกับจีนรวมถึงการมีประสบการณ์ใช้งานจรวดแบบไทป์ 85 ที่ได้มาตั้งแต่หลายสิบปีก่อนแต่เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเช่นเวียดนามอินโดนีเซียหรือแม้แต่พม่าจะเห็นได้ว่าศักยภาพของไทยยังถือว่าจำกัด ดังนั้นการจัดหาองค์พันจรวดหลายลำกล้องชุดใหม่จึงมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มพลังการยิงและการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ ทางเลือกที่กองทัพบกไทยกำลังมองหา มีหลายสมมติฐานว่ากองทัพบกไทยอาจพิจารณา MLRS จากหลายประเทศ โดยแต่ละแบบมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไป ดังนี้ 1. M142 HIMARS สหรัฐอเมริกา หนึ่งในระบบ MLRS ที่โด่งดังที่สุดในโลกเวลานี้ก็คือ HIMARS ที่ถูกใช้อย่างกว้างขวางในสงครามยูเครนจุดเด่นคือความแม่นยำสูงระยะยิงไกลและสามารถใช้กระสุนจรวดหลายชนิดรวมถึง ATACMS และ PASM ที่มีระยะยิงเกิน 300-500 กิโลเมตร ข้อดีของ HIMARS คือ ความแม่นยำสูงสุดด้วยระบบนำวิถี GPS ความยืดหยุ่นสูงยิงได้ทั้งจรวดหลายลำกล้องและขีปนาวุธพิสัยไกล ได้รับการพิสูจน์สมรรถนะแล้วในสนามรบจริง ข้อเสียคือ ราคาสูงมาก ข้อจำกัดด้านการส่งออกอาวุธบางชนิดที่อาจไม่เปิดให้ไทยใช้งาน 2. PHL 03 และ PHL 16 จีนถือเป็นพันธมิตรทางการทหารที่ใกล้ชิดกับไทยและมีประสบการณ์ในการร่วมพัฒนาอาวุธหลายอย่างหากไทยเลือกจากจีนก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะพิจารณาระบบ PHL 03 รุ่นพัฒนาจาก BM 30 Smerch ของรัสเซียหรือ PHL 16 ที่ทันสมัยกว่า จุดเด่นของระบบจีนคือ ระยะยิงไกลกว่า 200-350 กิโลเมตร ยิงจรวดได้หลายขนาดในระบบเดียว ราคาไม่สูงเท่าของตะวันตกและเจรจาเรื่องถ่ายทอดเทคโนโลยีได้ง่ายกว่า การทดสอบภาคพื้นและการยิงทดสอบ โครงการได้ผ่านหลายรอบการทดสอบทั้งในห้องปฏิบัติการการทดสอบของชิ้นส่วนย่อยและการยิงสเกลเต็มรูปแบบการยิงทดสอบรอบล่าสุดเป็นการตรวจสอบความแม่นยำการทำงานของระบบนำวิถีการทนทานของวัสดุภายใต้สภาวะจริงรวมถึงความสามารถของระบบป้องกันต่อการรบกวนด้านอิเล็กทรอนิกส์ ผลการทดสอบอย่างเป็นทางการที่เผยแพร่โดยกองทัพระบุว่าเกินระดับความคาดหมายในหลายพารามิเตอร์แต่ข้อมูลเชิงลึกบางส่วนยังถูกปิดเป็นความลับทางทหาร ฐานยิงและการกระจายกำลัง แผนการดำเนินการมีทั้งฐานยิงถาวรฐานยิงใต้ดินและฐานยิงเคลื่อนที่บนยานพาหนะขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นและลดความเสี่ยงจากการถูกทำลายล่วงหน้าฐานยิงเคลื่อนที่สามารถย้ายถิ่นฐานได้อย่างรวดเร็วระหว่างการปฏิบัติการทำให้ศัตรูยากที่จะล็อกพิกัดนอกจากนี้ยังมีแผนสร้างเครือข่ายป้องกันรอบฐานเพื่อเพิ่มความปลอดภัยด้านการสอดแนมและการโจมตีทางไซเบอร์ มิติเศรษฐกิจของโครงการ การพัฒนาระดับนี้ต้องใช้งบประมาณมหาศาลทั้งการลงทุนใน R&D การจัดหาโรงงานผลิตการฝึกบุคลากรและการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องโครงการยังมีผลดีในแง่อุตสาหกรรมภายในประเทศโดยสร้างงานเกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีและกระตุ้นซัพพลายเชนสาขาวัสดุศาสตร์อิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ระบบฝังตัว Embedded System อย่างไรก็ตามมีความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายโอกาส Opportunity Cost ว่าทรัพยากรที่นำมาพัฒนาอาวุธอาจถูกนำไปใช้ในภาคสาธารณูปโภคหรือการศึกษาได้ ผลกระทบต่อการทูตและนโยบายต่างประเทศ การมีขีปนาวุธหนักระดับนี้ทำให้นโยบายต่างประเทศของไทยต้องคำนึงถึงการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์เพื่อไม่ให้ความก้าวหน้าทางทหารถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามเชิงรุกรานการประกาศใช้กรอบความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมในกลไกความมั่นคงระดับภูมิภาคเช่นการพบปะร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อสร้างความเชื่อมั่น CONFIDENCE Building Measures จะเป็นสิ่งจำเป็นในการลดความตึงเครียด ด้านกฎหมายระหว่างประเทศและกรอบควบคุมอาวุธ แม้ขีปนาวุธพื้นฐานจะไม่ถูกห้ามโดยสนธิสัญญาระหว่างประเทศบางฉบับแต่การพัฒนาหัวรบเฉพาะประเภทและการเผยแพร่เทคโนโลยีอาจถูกคุมเข้มจากข้อตกลงควบคุมการส่งออกอาวุธ Arms Export Controls และมาตรการคว่ำบาตรทางเทคโนโลยีในบางกรณีประเทศไทยจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎหมายสากลและมาตรฐานความรับผิดชอบเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากการถูกจำกัดการเข้าถึงเทคโนโลยีในอนาคต ความกังวลด้านจริยธรรมและสังคม สังคมบางกลุ่มแสดงความกังวลเกี่ยวกับการเพิ่มขีดความสามารถทางการทหารโดยตั้งคำถามเรื่องการใช้งบประมาณความเสี่ยงด้านความมั่นคงที่อาจนำไปสู่การแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาคและผลกระทบด้านมนุษยธรรมหากอาวุธถูกนำมาใช้ในสถานการณ์ไม่เหมาะสมการมีการถกเถียงทางสาธารณะและการกำหนดนโยบายการใช้งานที่โปร่งใสเป็นสิ่งสำคัญ การตอบรับจากนานาชาติและภูมิภาค ผลตอบรับจากต่างประเทศมีทั้งการแสดงความยินดีในด้านความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความกังวลด้านความมั่นคงบางส่วนประเทศเพื่อนบ้านอาจเรียกร้องให้มีการหารือระหว่างรัฐบาลเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดทางการทูตของไทยต้องบริหารจัดการข้อความอย่างระมัดระวังเพื่อเน้นย้ำว่าวัตถุประสงค์คือการป้องกันและยับยั้งไม่ใช่การรุกราน ความเป็นไปได้ของการส่งออกเทคโนโลยีอาวุธ ในระยะยาวหากสิ่งประดิษฐ์ได้รับการยืนยันประสิทธิภาพและมีระบบควบคุมการส่งออกที่เข้มงวดไทยอาจพิจารณาเป็นผู้ผลิตส่งออกเทคโนโลยีเพื่อนบ้านภายใต้ข้อตกลงที่ปลอดภัยแต่ต้องเผชิญกับความท้าทายด้านกฎหมายระหว่างประเทศและการรับรองความโปร่งใสเพื่อหลี นิยามความสำเร็จตัวชี้วัดที่จะติดตาม ความสำเร็จของโครงการจะถูกประเมินจากตัวชี้วัดหลายด้านได้แก่ความแม่นยำและเชื่อถือได้ในการยิงทดสอบระดับการผลิตภายในประเทศระดับการบูรณาการกับระบบข่าวกรองและการยอมรับจากประชาคมระหว่างประเทศผ่านกรอบการปฏิบัติที่โปร่งใสนอกจากนี้การสร้างผลกระทบเชิงอุตสาหกรรมเช่นการเติบโตของผู้ส่งมอบชิ้นส่วนภายในประเทศก็เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดเชิงบวก บทสรุปเชิงวิเคราะห์ การเปิดตัวขีปนาวุธหนัก 2025 ของไทยเป็นเหตุการณ์ทางยุทธศาสตร์ที่มีมิติซับซ้อนทั้งด้านเทคนิคยุทธศาสตร์การทูตและสังคมในขณะที่เป็นข้อพิสูจน์ถึงความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศ ความสำเร็จในเชิงปฏิบัติจะขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการความเสี่ยงการกำกับดูแลที่โปร่งใสและการสื่อสารเชิงทูตอย่างชาญฉลาดเพื่อให้การพัฒนานี้ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงโดยไม่ก่อให้เกิดความตึงเครียดที่ไม่จำเป็นในภูมิภาค ข้อเสนอแนะแนวทางการสื่อสารต่อสาธารณะ การสื่อสารต่อสาธารณะควรเน้นความโปร่งใสในระดับที่สมเหตุสมผลเช่นการเปิดเผยข้อมูลเชิงเทคนิคขั้นพื้นฐานนโยบายการใช้งานภายใต้กฎหมายและกรอบความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านนอกจากนี้การเปิดเวทีถกเถียงสาธารณะด้านจริยศาสตร์และงบประมาณจะช่วยสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจจากประชาชน ปิดท้ายเชิญติดตามการอัปเดต นี่คือภาพรวมและการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับการเปิดตัวขีปนาวุธหนักใหม่ 2025 ของไทยเหตุการณ์นี้จะยังคงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะมันมีผลต่อทั้งความมั่นคงของชาติและสมดุลอำนาจในภูมิภาคหากท่านต้องการให้เราเจาะลึกในหัวข้อใดเพิ่มเติมเช่นรายละเอียดระบบขับดันวัสดุศาสตร์ระบบนำวิถีหรือผลกระทบทางการเมืองแจ้งมาได้ในคอมเมนต์ ส่องแสงแวววาวขอบคุณที่รับชมจาก Thailand Defencetech ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปนี้ถ้าคุณสนใจการวิเคราะห์ด้านยุทธศาสตร์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศเราจะกลับมาพร้อมบทวิเคราะห์เชิงลึกและอัปเดตล่าสุดในตอนต่อไป